สวัสดีครับ วันนี้พบกับของสะสมการ์ด Yu Gi Oh! ฉบับสมบูรณ์ของผมนะครับ ที่ว่าเรียกว่าฉบับสมบูรณ์นะเพราะว่า เป็นการ์ดที่ผมเนี่ยไปตามหามาจนรู้สึกว่าโอเคพอใจแล้วนั่นเองนะ ก็มาทวนทวนกันนิดนึงนะครับ อันนี้อัศวินเอลนะ เป็นเวอร์ชันต้นฉบับเห็นว่าไม่มีตัวสติกเกอร์ตรงนี้ครับ แล้วก็ไม่มี edition อะไรบอกด้วยนะมังกรป้อมปราบนะครับ อันนี้ก็จะเข้าสู่เซตคอลเลกชันที่เป็นซองที่ได้ซื้อมาครบและครบเลยนะ ก็เป็น Ultimate Blue Eye ใช่ไหม Meteor Black Dragon นะครับผม Fire Wing Pegasus นะครับไตฮอน Dragon อ่า ยักษ์ตาเดียวปะหรือยักษ์พันตา ยักษ์พันปีไม่รู้เนี่ย นะ Evil Knight Dragon นะครับ Meteor Dragon อันนี้ผมซื้อมาเพิ่มนี่ Fire God Dragon ครับมังกรห้าหัวในตำนานนะตัวนี้นะครับ Lord of Dragon นะตัวนี้ก็เป็นลาท่านท่านหลอดแห่งมังกรนะครับผมพร้อมกับแต่เขาเป่ามังกรนะ Black Magician Girl ต้นฉบับนะครับต้องเป็น Black นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่จะเป็น Dark แล้วนะครับป้องกันดราม่าเรื่องของว่า Black กับคำว่า Dark นะครับ อันนี้ก็เป็น Black Magician นะครับตัวร้ายนะ อ่า แล้วก็การ์ดเซตสี่นะครับตรงนี้ เซตจากนั้นปุ๊บก็จะเก็บเซตของตัวพิธีกรรมนะครับผมนี่ อย่างเช่น Chaos Soldier นะอย่างนี้เซล่า Super War Lion นะครับ Devil Mirror โลกาเดียนนะครับผมอ่านบานผมอ่านไม่ออกนะ ต้องข้ามๆไปนะครับ อ่าชากุล่านะครับจักระนะครับผม Javelin Beetle นะครับ วานป้อมปราบนะ ตัวนี้จะเป็นตัวของ Magician of Black Chaos นะครับผม อ่าเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเซต Red Eye นะตรงนี้นะครับผม Red Eye Black Dragon นะ มีอุปกรณ์เป็นเกราะเมทัลด้วย แล้วก็กลายเป็น Red Eye Black Metal Dragon ด้วยนะครับ โล่พันปีนะ แล้วก็มาอีกเซตหนึ่งนะครับผม อันนี้เซตที่หกแล้ว เซตที่หกก็จะมีการ์ดที่ผมไม่รู้จักเต็มไปหมดเลยนะ นี่ผมข้ามเหมือนกันนะครับ อ่า ก็เซตที่เจ็ด ผมมาจบที่เซตที่เจ็ดครับ คือตรงนี้ อ่า แล้วใบที่เหลือก็จะเป็นใบพิเศษที่ผมมาได้มาจากการที่ผมไปซื้อมานะ เช่นนี่ สะสม Blue Eye ใบนี้ครับ ตอนแรกผมไม่มีใบนี้ ผมมีแค่ Blue Eye นี้ แบบต้นฉบับเห็นไหม กับ Red Eye นี้ แล้วผมก็ไปซื้อ Blue Eye นี้มาครับ คือมันขาดแล้วมันก็รู้สึกยังไงยังไงอยู่เนาะ เพราะว่าอุตส่าห์มี Red Eye เวอร์ชันแรกแล้ว ก็ต้องมี Blue Eye เวอร์ชันแรกด้วยนะครับ ก็เลยซื้อ Blue Eye White Dragon มา อ่า เสร็จปุ๊บก็จะเข้าสู่ Exodia นะครับผม ผู้ปิดผนึกนะครับผม ผู้ถูกผนึก คีโบนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือผมสะสมการ์ดที่ยูกิอะครับ มูโตยูกิหรืออาเทมเนี่ย ก็คือใช้มานั่นเองนะครับ อันนี้ของโจโรจินะ Baby Dragon บวกจอเวทการเวลากลายเป็นมังกรพันปีนะ อันนี้ก็คิดว่าแบบเก็บสล็อตยังให้มันสวยก็ได้แบบนี้มา อันนี้ก็จะเป็นเซตที่ผมสะสมมาแต่แรกเลยคือตัวของ Black Magician นะครับ Black Magician Girl หรือว่า Black Magician Garu ที่รู้จักกัน แล้วก็รวมพลังอาจารย์สิทธิ์นะครับผม อ่า แล้วก็มาเป็นตัวของ Great Guardian ที่เป็นแยกร่างแยกนะ คือซันก้าฮูก้าซูก้าแล้วก็เป็น Great Guardian นะครับ ซึ่งผมเพิ่งเห็นว่ามี Great Guardian เวอร์ชันนี้ด้วยก็เลยเก็บมาด้วยครับ เป็นแบบร่างฟิวชั่น โคตรที่ควรจะเป็นนะ อันนี้มันเป็นการ์ดพิเศษไง นะแต่เนี้ยควรจะเป็นมี skill ด้วยนะนะครับ แล้วก็มี fusion card ที่ผมไม่เคยเก็บไว้ก็เลยซื้อมา เสร็จปุ๊บก็เป็นสามเทพครับ โอเบลิสโอชิริสนะครับผมแล้วก็ลานะครับ แล้วก็มีการ์ดพิเศษของสามเทพ นะสองใบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวของลาที่เป็นวงกลมนะครับ เป็นลูกทรงลูกบาศก์กับลาที่เป็นฟีนิกซ์นะครับผม แล้วก็เก็บมังกรสองตัวต้นฉบับที่ผมเคยมีไว้ด้วยก็คือ Diamond Dragon กับ Emerald Dragon นะครับ มันชื่อเป็นเพชรก็เลยสวยดี เสร็จปุ๊บก็เลยไปซื้อสามเทพมายามาด้วยครับผม นะอูเลียนะครับผมฮามอนแล้วก็ลาเบลนะครับผม แล้วก็ได้ร่างรวมนี่ร่างนี้นี่ อามิทายนะครับผม ตอนนั้นสนุกมากนะ คือยูกิแบบจูไดอ่ะ เดือดมากนะครับ มี skill ของอันสามตัวนี้ แล้วก็มีคาร์ฟิวชั่นนะครับ เท่ๆเก็บไว้ ชุบชีวิต Mirror Force แล้วก็อันนี้เขาแถมมาให้ผมก็เลยเก็บสะสมเอาไว้นั่นเอง อ่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของยูกินะ เรียกว่าเป็นการ์ดเด็ดๆที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยความทรงจำนะน่าเก็บประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ เก้าสิบ กว่าใบ ถ้าจำไม่ผิด เก้าสิบเก้า ใบพอดีนะ ก็เรียงตั้งแต่เซตแรกเนาะ เรียกว่าเป็นการ์ดความทรงจำผมหลายๆแบบเลยที่รู้สึกว่าเออ ไม่เก็บให้ครบก็เสียดายนะนี่ผมก็เพิ่มการ์ดมาพอสมควร ถ้าเห็นว่าบางใบเนี่ยผมไปซื้อเพิ่มมา เพราะว่า อยากจะได้จริงๆก็ถามว่าจริงๆอยากได้อีกอีกหลายใบไหมก็ยังมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเท่านี้ก็โอเคแล้วพอใจแล้วนะครับ ถ้าจะเก็บจริงก็คิดให้ต้องคิดให้ครบเก้าใบไงคือผมอยากจะเก็บให้เต็มแฟ้มแบบเปิดมาปุ๊บแล้วเต็มหน้าคราวนี้ผมต้องคิดต่อว่าเฮ้ยถ้าผมจะเก็บอีกเก้าใบจะเก็บอะไรดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีนึงเนาะว่า ผมจะมีการเพิ่มเติมอัปเดตหรือเปล่านะสำหรับคลิปหน้านะครับจะรีวิวอะไรนะติดตามชมก็ได้สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ บูอายไวดากอน